ตอนที่หนูเข้ามาใน The Star สิ่งที่หนูพูดตอนให้สัมภาษณ์คือหนูอยากไปประเทศนอก
อืม
ใช้คำนี้เลยนะประเทศนอก หนูอยากเป็นตัวแทนประเทศไทย อยากให้ทั่วโลกเห็นว่ามันมีคนเก่งและเจ๋งและแตกต่างที่เมืองไทยยอมรับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้เลยหนูเลยรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เตือนตัวเองไว้ในใจว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องพัฒนาแล้วก็อย่าท้อแค่นั้นเองอันนี้เป็นเพลงแรกเลยที่แต่งในสตูดิโอค่ะแล้วก็คือเขาเป็นฝรั่งเนาะเขาไม่รู้จักหนูเลย
เออเออ
เขาก็เลยถามหนูว่าแบบมีเรื่องราวอะไรที่แบบอยากแชร์อยากเล่าอยากแต่ง หนูก็เลยนึกถึงตัวเองว่าสิ่งที่ทำให้คนรู้จักเรากลับมารักเรา แล้วก็รู้จักเราที่เป็นเราทุกวันนี้คืออะไร ก็เลยบอกเขาว่าโอเค เรื่อง body positivity เรื่องความรักตัวเองในความที่เราแตกต่างอะไรเงี้ย พอได้นั่งเริ่มแต่งกันด้วยความที่แบบเขาเพิ่งรู้จักเราแค่ผิวเผินแล้วเขาก็รู้เรื่องราวเรื่องนี้มันเลยออกมาเป็นเนื้อเพลงที่ง่ายๆแต่ว่ามันทัชใจอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
รู้สึกดีมากเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าเป็น10ปีที่แล้วหนูปล่อยเพลงนี้ออกมาหนูว่าคนไม่เก็ตหรอกมันถูกจังหวะเวลาจริงๆเพราะว่า
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยทุกคนเรียกร้องแล้วก็แสดงจุดยืนชัดเจนมากว่าแตกต่างแปลว่าเราก้าวไปข้างหน้าเราไม่ล้าหลังเราพร้อมยอมรับความคิดใหม่ความคิดต่างของเด็กรุ่นใหม่หนูก็เลยรู้สึกว่ามันถูกจังหวะเวลาแล้วหนูโชคดีค่ะ XL เนี่ยหนูแต่งให้ตัวเองเฉยๆเลยว่า
อืมอืม
หนูเป็นไซส์ XL ในเอเชียซึ่งหนูเข้ามาในวงการอ่ะพี่ไซส์เสื้อผ้าไซส์หนูอ่ะยังไม่มีเลยไม่ใช่ความผิดเราที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้อ่ะหนูก็เลยแต่งมาเพื่อหนูโดยเฉพาะเลยว่ากูชอบแบบนี้แบบ I like it XL อ่ะฉันชอบ
อืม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 
ร่างฉันตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อและไม่มีความศรัทธาในความคิดแบบนั้นแล้วว่าฉันจะต้องไปเป็นคนอื่นฉันแค่ยอมรับในตัวตนของตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้วพอแต่งให้ตัวเองแบบเนี้ยปรากฏก็คือพอได้ปล่อยเพลงออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สาว plus size และที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกได้รับพลังงาน
อืมอืม
เพราะว่าหนูมีผู้หญิงอีกหลายคนมากที่เป็นผู้หญิงไซส์ M หรือแม้แต่ S เองเนี่ยทักมาหาหนูแล้วบอกว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นหนูก็เลยได้เรียนรู้ว่า XL เนี่ยมันเป็นเพลงที่ทำให้คนรู้สึกมั่นใจมากขึ้นบวกกับแบบภาพที่เราสื่อสารออกไปใน MV ซึ่งก็คือมีแบบผู้หญิงที่รูปร่างแบบอ้วนทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วการที่เขาแบบเต้นและเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นอ่ะมันสามารถเป็นได้มันอยู่ที่ความคิดและความเชื่อของเราและความมั่นใจของเราเพราะฉะนั้นมันเลยแบบทำให้ผู้หญิงหลายๆคนดูแล้วรู้สึกได้รับพลังไปได้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าบอกตรงๆหนูไม่ได้กะจะทำมาฟีดประเทศไทยเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
หนูกะจะแบบก็หนูทำงานกับฝรั่งหนูคิดอย่างเดียวว่ากูโตในไทยไม่ได้หรอกกูต้องโกอินเตอร์เพราะว่า
อืม
ไม่มีคนเข้าใจแล้วก็ประเทศไทยยังแคบมากอันนี้คือสิ่งที่หนูคิดเพราะว่าหนูก็ไปจัดไว้แล้วว่ามันเปลี่ยนไม่ได้อะว่ามันยังมีความคิด ที่มันเป็นขนบธรรมเนียมหรืออะไรเงี้ยมันยังมีอยู่ แต่แค่ปรากฏว่าพอเพลงเริ่มปล่อยแล้วคนที่คอมเมนต์มาก็คือมีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยหนูก็เลยแบบ
อืมอืม
เชี่ยแปลว่าเขารอกันอยู่เขารอคนที่กล้าที่จะสื่อสารเรื่องนี้อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาคนพูดอย่างเงี้ยแบบซิลวี่ตอนนี้เธอเป็นศิลปินระดับเอเชียแล้วนะรู้สึกไง
หนูยังไม่ชินเลยเนี่ยตอนนี้ตะกี้ที่พี่พูดหนูก็แบบอุ้ยเอเชียเลยเหรอวะ คือ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยพี่คือหนูคิดไว้อะหนูคิดไว้แหละว่าหนูอยากแบบโกอินเตอร์หนูอยากแบบว่าไปได้ไกลกว่าเมืองไทยเพราะว่าหนูแค่ไม่เห็นความหวังในเมืองไทยแต่ปรากฏว่าในแม้แต่ในประเทศเราเองเขาก็เห็นและนอกประเทศเราเขาก็เห็นเหมือนกัน
อืม
มันก็เลยเป็น หนู เป็นความรู้สึกที่แบบท่วมท้นที่หนูแบบ ยัง digest ไม่ได้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรบ้างแต่ว่า มันก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะถ้าโกของหนูคือการที่หนูอยากจะไปแบบระดับโลก หนูก็แค่ต้องทำงานอย่างหนักหน่วงอย่า เพิ่งไปเสพความรู้สึกดีใจขนาดนั้นเพราะว่าเรายังรู้ว่าเรามีงานที่จะต้องทำอีกเยอะมากเลย
อืม
แบบมันเหมือนการที่เรากระตือรือร้นกระเตื้องตัวเองและพาตัวเองมาได้จนถึงจุดเนี้ย หนูมั่นใจหนูกล้าพูดได้เต็มร้อยเต็มคำเต็มปากเลยว่า มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของหนูจริงๆที่หนูไม่หยุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็หนูเลยรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ เตือนตัวเองไว้ในใจว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องพัฒนาแล้วก็อย่าท้อแค่นั้นเอง ตอนที่หนูเข้ามาใน The Star สิ่งที่หนูพูดตอนให้สัมภาษณ์คือหนูอยากไปประเทศนอก
อืม
ใช้คำนี้เลยนะประเทศนอก แล้วก็ โกนั้นอ่ะมันหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่าหนูแบบเจ็บ กับการที่แบบเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
อืม
จนเนี่ยทุกวันเนี้ย ตั้งแต่1 ปีที่แล้วที่เริ่มเซ็นสัญญาแล้วก็จน XL ออกเนี่ยหนูเริ่มกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำอีกทีหนึ่งโดยที่ไม่อายไม่เขินว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูกล้าพูดว่าโกหนูก็คือระดับโลกหนูอยากเป็นตัวแทนประเทศไทย
อืม อืม
ถ้าพูดให้มันแบบเห็นภาพชัดๆนะอยากให้ทั่วโลกเห็นว่ามัน มีคนเก่งและเจ๋งและแตกต่างที่สามารถที่เมืองไทยยอมรับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อะไรเงี้ยถ้าคนที่ตามหนูมานานแล้วคือหนูไม่เคยปิดเรื่องเพศหรือเรื่องการแต่งตัว
อืมอืมอืม
ของหนูเนี่ยหนูก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะหนูเสริมสร้างกำลังใจของหนูมา 2-3 ปี 4 ปีเนี่ยที่หนูทำมา
อืม
แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้มันมีเรื่องดีๆเราก็อยากแชร์แล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีอ่ะมันคือช่วงจังหวะเวลาของชีวิตจริงๆคือหนูก็ไม่ได้มีอะไรจะปิดมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตหนูเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่หนูจะ ให้ชาวโลกได้เห็นว่าชีวิตหนูอัปเดตไปเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหนูคิดแค่ว่าก็ในเมื่อมันคือเรื่องจริงแล้วก็เรามีความรู้สึกดีๆให้กันเราก็อยากให้เขารู้สึกดีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบจะให้มันเป็นประเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เราก็เป็นของเราอย่างนี้ตั้งนานแล้วหนูพูดมาตลอดว่าหนูเป็น part of LGBT หนูไม่เคยปิดเรื่องความหลากหลายทางเพศของหนูที่หนูเป็นอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรจะมารู้สึกก็คือว่ากลัวว่าเขาจะโดนอะไร
อืมอืม เป็นห่วงเขาใช่ไหมเออ
โดนสังคมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหนูเพราะว่า คนที่ฉีกเนี่ยคือหนู <laughs> คนที่ฉีกแบบอย่างเห็นภาพคือหนูแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะแบบไม่เคย ฉีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นห่วงแค่เรื่องว่าคนอื่นจะมองเขายังไงแต่ถ้าตัวหนูเองอะหนูไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นความรู้สึกดีๆช่วยกันสนับสนุนกันและกัน เป็นพลังงานบวกในชีวิตพากันไปดี
อืม
ก็คือ จบ ค่ะ หนูว่าหนูอ่ะยิ้มในทุกๆวันของการที่ตัวเองลงมือที่จะทำอะไรอยู่แล้ว
อืม
แบบหนูไม่เคยหยุด หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยขาดความแบบ ความสุขในชีวิตเพราะว่าหนูทำอะไรหนูก็มีความสุขตลอดในสิ่งที่หนูทำอะไรเงี้ยค่ะคือหนูให้ความสุขแล้วก็ยิ้มได้กับอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตบางวันหนูได้กินแค่แบบของอร่อยหนูก็ยิ้มแหละ
อืม อืม